สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ ช่องแอดทุกคนนะครับ ก็มาสรุปข่าวอาร์เซนอลนะครับ ประจำช่วงเย็นวันนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่จะไปฟังข่าวนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดคนละหนึ่งไลค์นะครับ คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ ไปกันที่ข่าวแรกนะครับ ก็เป็นนักข่าวอย่างฟลอเรียน เพเทนเบิร์กนะครับ นักข่าวชื่อดังของสื่ออย่าง Sky Sports นะครับ นั้นรายงานล่าสุดยืนยันว่า ปืนใหญ่นะครับ ได้ตัดสินใจนะครับ ไล่ล่าคว้าตัวโรดริโก้นะครับ กองหน้ากึ่งปีกชาวบราซิล ในวัย ยี่สิบสี่ ปีนะครับ เข้ามาร่วมทีมและกำลังพิจารณาอย่างจริงจัง โดยทางด้านของปืนใหญ่นะครับ นั้นเริ่มต้นเจรจาเบื้องต้นแล้ว และนักเตะก็มีแนวโน้มนะครับ ที่จะย้ายออกจากเรอัลมาดริดเช่นกันครับ และสำหรับการเจรจาคว้าตัวในครั้งนี้นะครับ อาจจะดูเป็นเรื่องยาก แต่ทางด้านของปืนใหญ่ก็กำลังสำรวจข้อตกลงทั้งหมดที่จะเป็นไปได้ และในตอนนี้นะครับ ก็เปิดดีลเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ ว่าดีลนี้จะจบอย่างไรนะครับ เพราะค่าตัวที่มาดริดจะขายนะครับ ตั้งไว้สูงถึง แปดสิบ ล้านปอนด์ด้วยกันนะครับ ข่าวต่อมานะครับ ก็ยังอยู่กันที่ข่าวของโรดริโก้นะครับ โดยสื่ออย่างกาเดนาเซอร์นะครับ ของประเทศสเปนนะครับ นั้นรายงานล่าสุดว่าเอเย่นส่วนตัวของโรดริโก้นะครับ กองหน้ากึ่งปีกชาวบราซิลนะครับ ก็คือฝ่ายนำเสนอโอกาสในการคว้าตัวนักเตะให้กับอาร์เซนอลก่อนนะครับ ก่อนที่ทางฝั่งของอาร์เซนอลจะตอบรับความสนใจในทันที เนื่องจากพวกเขานะครับมีการจับตาสถานการณ์ของนักเตะอยู่ก่อนแล้วนะครับ โดยทางด้านของราชันชุดขาวนะครับ ก็กำลังพิจารณาในการขายโรดริโก้ออกจากทีมเช่นกันครับ และพวกเขาอาจต้องการเงินนะครับจำนวน แปดสิบ ล้านยูโรนะครับ หรือประมาณ หกสิบเจ็ด ล้านปอนด์นะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวเกี่ยวกับการต่อสัญญานักเตะนะครับ โดยสื่ออย่าง Inside the Cannon นะครับ แหล่งข่าวใกล้ชิดกับสโมสรอาร์เซนอลนะครับ ได้มีรายงานล่าสุดนะครับ ออกมายืนยันแล้วว่าโทมัส ปาเต้นะครับ กองกลางตัวรับทีมชาติกาน่านะครับ ที่ปัจจุบันก็อายุ สามสิบเอ็ด ปีเข้าไปแล้วนะครับ ใกล้ที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่กับอาร์เซนอลมากขึ้น โดยตอนนี้นะครับ สัญญาก็ หนึ่ง ปีพร้อมกับออปชั่นอีก หนึ่ง ปีนะครับ ถือว่ามีความเป็นไปได้และมีความคิดเห็นที่ตรงกัน ซึ่งขณะนี้นะครับทุกฝ่ายก็ตั้งใจให้การต่อสัญญาฉบับใหม่ในครั้งนี้นะครับ เสร็จสิ้นก่อนเกมสุดท้ายของฤดูกาลที่จะพบกับเซาท์แฮมป์ตันในวันอาทิตย์นี้นะครับ ทั้งนี้นะครับเมื่อสองวันก่อนนะครับ ทางชาลิวัฒน์นักข่าวชื่อดังนะครับของอาร์เซนอลอีกคนนะครับ ก็ออกมารายงานว่าในการเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับโทมัสปาเต้นั้นนะครับกำลังเข้มข้นขึ้นในสัปดาห์นี้ หลังจากนะครับตัวแทนของโทมัสปาเต้นะครับ ก็เป็นแขกรับเชิญของอันเดียเบต้านะครับ ที่สนามเอมิเรตสเตเดียมในเกมที่เปิดบ้านเอาชนะนิวคาสเซิลไป หนึ่งต่อศูนย์ นะครับ เมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานั่นเองนะครับ ก็ลุ้นดีลนี้อย่างมากนะครับ อยากให้ต่อสัญญาให้ได้จริงๆนะครับ เพราะว่าปีนี้นะครับ อาการบาดเจ็บของโทมัสปาเต้ ก็ไม่ค่อยมีนะครับและก็เป็นตัวหลักของทีมนะครับที่ช่วยในแดนกลางได้อย่างมากเลยนะครับ ข่าวต่อมานะครับก็เป็นชาลีวัตนะครับนักข่าวชื่อดังสายข่าวปืนใหญ่อีกคนนะครับ รายงานล่าสุดถึงการให้สัมภาษณ์ของมิเกลอาร์เตต้าหลังเกมที่เอาชนะนิวคาสเซิลไปหนึ่งต่อศูนย์นะครับว่าเขานะครับต้องการให้บอร์ดบริหารทำในสิ่งที่ควรทำ และการพูดถึงเป้าหมายในฤดูกาลที่จะต้องคว้าแชมป์ให้ได้นะครับโดยเขากล่าวว่าเห็นได้ชัดว่านะครับมิเกลอาร์เตต้าคงรู้สึกหงุดหงิดหลังจากแสดงความคิดเห็นหลังเกมกับนิวคาสเซิลและนี่ไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจนักเนื่องจากเขานั้นรู้สึกหงุดหงิดเช่นเดียวกับหลายๆคนกับการที่สโมสรนั้นไม่ได้มีการเซ็นสัญญากับนักเตะใหม่เข้ามาเสริมทีมเมื่อตลาดช่วงเดือนมกราคมมิเกลอาร์เตต้าต้องขาดแคลนตัวเลือกอย่างมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับนักเตะแนวรุกและส่งผลให้โอกาสในการแข่งขันในลีกของอาร์เซนอลนั้นลดลงไปมันจะไม่เกิดขึ้นอีกเขาหวังแบบนั้นและเขาหวังว่าฝ่ายบริหารของสโมสรจะตระหนักถึงเรื่องนั้นเช่นกัน และทุกสิ่งที่เราได้เห็นได้ยินนั้น ชัดเจนว่าช่วงซัมเมอร์นี้เป็นตลาดที่ปืนใหญ่ยุ่งวุ่นวายอย่างมากและอันเดรีย เบต้านั้นเตรียมเซ็นสัญญาเพื่อพาสโมสรสู่ระดับใหม่ทุกคนหวังว่าคงจะมีช่วงซัมเมอร์ที่ยอดเยี่ยมสำหรับอาร์เซนอลจะมีข้อตกลงพิเศษมากมายทั้งในขาเข้าและขาออกในซัมเมอร์นี้จะแตกต่างออกไปการเงินที่ดีขึ้นจะถูกนำมาใช้และนักเตะ มากมายจะมายกระดับเกมรุกให้แข็งแกร่งขึ้นและมีซัมเมอร์ที่น่าตื่นเต้นกำลังจะมาถึง ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของเอ็นไรนะครับตำนานกองหน้านะครับของปืนใหญ่และทีมเก่ากับการซื้อกองหน้าคนใหม่ว่าจะต้องเป็นนักเตะที่เข้ามาและใช้งานได้ทันทีไม่ใช่ต้องรอการปรับตัวอีกนะครับ โดยคาดกันว่านะครับปืนใหญ่จะมีการเสริมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้โดยเฉพาะนะครับในตำแหน่งหัวหอกตัวเป้าที่ถูกมองว่าเป็นปัญหาใหญ่สุดที่ทำให้ทีมไม่ประสบความสำเร็จอีกครั้งในฤดูกาลนี้นะครับและท่ามกลางความสนใจดาวยิงมากมายทั้งอเล็กซานเดอร์ อิซัก วิกเตอร์ โยเคเรส และโอลิวัตกินทางไรนะครับมองว่าคนที่จะเข้ามาจะต้องสามารถใช้เงินได้เลยในทันที ผมคิดว่าสิ่งที่น่ากังวลสำหรับอาร์เซนอลมากที่สุดก็คือคุณสามารถเข้าสู่ตลาดแล้วจ่ายเงิน หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ ล้านปอนด์และได้ผลไรนะครับกล่าวกับทาง The Overlap นะครับ เขากล่าวต่อไปว่าผมไม่คิดว่าปืนใหญ่จะจ่ายเงินดึงกองหน้าสักคนเข้ามาหากคนนั้นไม่สามารถสร้างผลงานให้กับพวกเขาได้พวกเขาต้องการคนที่พวกเขาต้องการเท่านั้นและบางทีนั่นอาจจะเป็นสิ่งที่มิเกล อาร์เตต้ากำลังทำอยู่โดยในระหว่างนี้เขากำลังจะพยายามผ่านมันไปให้ได้หลังเราล้มเหลวอีกครั้งนะครับ ก็ลุ้นนะครับให้ได้กองหน้าจริงๆสักทีนะครับฤดูกาลนี้ตามความคิดเห็นของไรนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวสุดท้ายประจำคลิปนี้นะครับ โดยยูเรียนทิมเบอร์นะครับกองหลังทีมชาติเนเธอร์แลนด์จะพลาดลงสนามให้กับอาร์เซนอลนะครับในเกมสุดท้ายของซีซั่นนี้ หลังจากเจ้าตัวนะครับเข้ารับการผ่าตัดข้อเท้าเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะครับ โดยตัวของทิมเบอร์ไม่ปรากฏรายชื่อนะครับอยู่ในเกมพรีเมียร์ลีกที่อาร์เซนอลเปิดรังเอมิเรตสเตเดียมเอาชนะนิวคาสเซิลไปได้หนึ่งต่อศูนย์เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ในตอนนั้นเฮดโค้ชมิเกล อาร์เตต้าเปิดเผยเพียงว่ากองหลังชาวดัตช์นะครับจะพักหลายสัปดาห์ อย่างไรก็ตามนะครับอาร์เซนอลนะครับตัดสินใจส่งทิมเบอร์เข้ารับการผ่าตัดรักษาอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับและจะพลาดเกมสุดท้ายของฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า แต่เพื่อให้ตัวนักเตะนะครับพร้อมกลับคืนสู่ทีมนะครับทันช่วงปรีซีซั่นก่อนฤดูกาลน่าจะเปิดนะครับทั้งนี้นะครับทิมเบอร์ในวัย ยี่สิบสาม ปีก็เล่นได้ทั้งฟูลแบ็กและเซนเตอร์แบ็กนะครับลงสนามให้กับอาร์เซนอลไปทั้งสิ้น สี่สิบแปด เกมรวมทุกรายการนะครับในฤดูกาลนี้หลังจากซีซั่นที่แล้วนะครับเจ้าตัวก็เป็นปีแรกที่เอมิเรตสเตเดียมแต่ต้องพักยาวเกือบทั้งซีซั่นนะครับเพราะบาดเจ็บรุนแรงนะครับถึงขั้นเอ็นไขว้หน้าข้อเข่านะครับฉีกขาดหรือว่า เอ ซี แอล นั่นเองนะครับ นอกจากนี้นะครับมิเกล อาร์เตต้าก็ออกมายืนยันว่าวิลเลียม ซาลิบานะครับเซนเตอร์แบ็กทีมชาติฝรั่งเศสก็มีปัญหาบาดเจ็บกล้ามเนื้อหลังหัวเข่าจะพลาดเกมสุดท้ายของฤดูกาลนะครับที่เซนต์แมรี่สเตเดียมเช่นเดียวกันนะครับ ครับทั้งหมดนะครับก็เป็นข่าวประจำคลิปนี้นะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งกดคนละหนึ่งไลค์นะครับคอมเมนต์เข้ามากันเยอะๆนะครับขอบคุณครับ